ดาวศุกร์ ดาวเคราะห์สว่างที่สุดยามค่ำคืน แพ้เพียงแค่ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์เท่านั้น ดาวศุกร์มักจะปรากฏเห็นเป็นสว่าง บริเวณขอบฟ้าทิศตะวันออกทิศตะวันตกในช่วงเช้ามืดและหัวค่ำตามลำดับ บางทีก็เจอเรียงกับดาวเคราะห์ดวงอื่นหลายๆดวง แล้วก็บางทีก็เจอเป็นดวงจันทร์ยิ้ม เป็นพระจันทร์ยิ้ม คู่อันนี้คู่กับดาวพฤหัสในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ดาวศุกร์เป็นดาวสว่างยามค่ำคืนมองได้เห็น ตั้งแต่ตาเปล่า แต่ถ้าเกิดมองด้วยกล้องโทรทัศน์จึงจะเห็นเป็นเสี้ยวเท่านั้น ดาวศุกร์เนี่ยเอ่อจริงๆแล้วก็คือสามารถสังเกตในตอนหัวค่ำเรียกดาวประจำเมือง ในช่วงเช้ามืดจะเรียกว่าดาวรุ่งหรือดาวประกายพรึกขึ้นกับช่วงเวลา การสังเกตดาวศุกร์ส่วนใหญ่จะไม่ได้เห็นพื้นผิวเท่าไหร่เนื่องจากบรรยากาศหนาทึบอุณหภูมิร้อน และก็มีบรรยากาศของเรือนกระจกอยู่ในบริเวณดาว ดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดใกล้เคียงกับโลก ระยะห่างจากดวงอาทิตย์เนี่ยราวๆ ศูนย์จุดเจ็ด เท่าของระยะห่างจากโลกถึงดวงอาทิตย์ มีเฟสเหมือนข้างขึ้นข้างแรมเหมือนดวงจันทร์ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับระยะของการสังเกต ของดาวนะครับ เนื่องจากดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์วงใน จึงสามารถผ่านหน้าดวงอาทิตย์ได้ โดยดาวศุกร์จะผ่านหน้าดวงอาทิตย์สองครั้งในรอบประมาณ หนึ่งร้อย ปี ใน ในศตวรรษนี้ผ่านไปแล้วนะครับ สองพันสี่ สองพันสิบสอง จะเกิดขึ้นในอีก เอ่อ ในศตวรรษหน้าอีกทีหนึ่ง ก็สำหรับดาวศุกร์เนี่ย การสังเกตในช่วงชีวิตของเรา ก็จะได้สังเกตเห็นดาวศุกร์เคียงกับเดือน เคียงดาวเคราะห์ต่างๆ หรือไปใกล้เคียงกับดาวฤกษ์อื่นๆที่เป็นจุดสว่างน่าสนใจนะครับ ดาวศุกร์เนี่ยถือเป็นดาวที่เริ่มต้นในการสังเกตได้ไม่ยาก ขึ้นตกก่อนหรือหลังดวงอาทิตย์เนี่ยไม่เกิน สาม ชั่วโมง เนื่องจากว่าดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเคราะห์วงใน ก็จะขึ้นตกใกล้ๆกับดวงอาทิตย์นั่นเอง จะไม่เห็นดาวศุกร์ช่วงเที่ยงคืนนะครับ ดาวศุกร์เนี่ยก็จะมีชั้นบรรยากาศที่หนาทึบ มีเฟสข้างขึ้นข้างแรม มีความสว่างน่าสนใจ เป็นที่ประทับใจของใครหลายๆคนสำหรับดาวศุกร์ บรรยากาศอันร้อนที่เต็มไปด้วยบรรยากาศเรือนกระจก ก็เป็นที่น่าสนใจเลยทีเดียว อย่าลืมดูดาวศุกร์นะครับ สวัสดีครับ